รอก่อนรอก่อน
<laughs>
ครับผมก็ สวัสดีครับพวกเรานักแสดงจากบรรยากาศรักเดอะซีรีส์ครับ
แนะนำตัวทีละท่านทีละท่านหน่อยฮะทีละท่าน
ครับผมสวัสดีครับผม Bosschaikamon นะครับผมรับบทเป็นพายุครับ
ครับสวัสดีครับผม Noeul นะครับรับบทเป็นวาเรนครับ
ครับสวัสดีครับผมพิวัฒน์ธรรับบทเป็นสกายครับ ครับสวัสดีครับผมฟอร์ดธิติพงศ์รับบทเป็นพระพายครับ
บินมาแล้วหรือยังครับบอส อ๋อ อ่านผิดอ่านผิดโทษทีอ่านผิด โทษที พี่เจนอ่านผิด อ้าวมาถึง
ครับผมคือเอาจริงๆเนี่ย เรา
โปรดติดตามตอนต่อไป
ไม่อยากให้คาดหวัง แต่ตั้งตารอได้เลยครับ
รอนะ รอจริงๆนะ มาคำถามจริงๆดีกว่านะฮะซึ่งเราได้รวบรวมมา เมื่อสักครู่มาจาก SMS จากทางบ้านนะฮะอันนี้คำถามจริงนะจากทวิตเตอร์นะฮะคือถ้าทั้งคู่มีโอกาสไปเที่ยวต่างจังหวัดกันสองคน อยากไปที่ไหน อยากไปที่ไหนอะ อะไรนะ <laughs> โนเนี่ยอยากไปไหนครับ
อยากไปทะเลครับผม
ทะเล
เพราะว่าผมกับบอสชอบทะเลเหมือนกัน
บอสนะฮะอยากไปไหนฮะ
แต่จริงๆคือผมเป็นคนสบายๆครับถ้าเขาชวนไปทะเลก็ไปทะเลครับ
ทะเลนะ มองย้อนกลับไปในวันที่เราเข้าวงการกันมาครั้งแรกทั้งคุณทั้งสองคนนั่นเองนะฮะอยากจะบอกอะไรกับตัวเองในวันนั้นแล้วก็คู่ของเราในวันนั้นฮะ
ครับก็อยากจะบอกอะไรในวันนั้นใช่ไหมครับ
ใช่ครับก็ตอนนี้สามารถบอกได้ครับตัวเองในวันนั้นแล้วคู่ของเราในวันนั้น
ก็อยากจะบอก ตัวเองว่าขอบคุณที่ พัฒนาตัวเองตั้งใจและพยายามทำให้ดีที่สุด
ครับ
เพื่อที่จะได้มาเจอกับ
ทุกคนเติมคำ ในช่องว่างเจอใครนะ ขอบคุณครับ
อ่า
นะ
ก็นั่นแหละครับก็จริงๆก็อยากขอบคุณตัวเองที่พัฒนาตัวเองตั้งใจพยายามเพื่อที่จะได้มายืนอยู่ข้างๆทุกๆคนเลยนั่นแหละ
ครับ Noeul แล้วฮะ
ครับผม
Noeul แล้วฮะ
ก็ของผมก็คงอยากบอกคล้ายๆกันครับว่า
ครับ
ขอบคุณตัวเองในวันนั้นที่เลือกมาทางนี้แล้วก็ขอบคุณตัวเองที่พยายามมาตลอดแล้วก็เต็มที่มาตลอดจนได้มาเจอกับ
เจอกับใครนะ ขอบคุณครับ
การร่วมงานด้วยเพื่อนในชีวิตจริงด้วย
อ่า อยู่ภายในใจเป็นหมื่นล้านคำนะ <laughs> อ่ะ โอเค จะทำอะไรหนึ่งวัน
ถ้าสลับร่างกันหนึ่งวัน จะทำอะไรใช่ไหมฮะ
อะไรนะ ได้ใช่ใช่ฮะ
ผมก็คงจะตอบได้แค่ว่าก็คงทำเหมือนเดิมอย่างที่เคยทำอยู่นั่นแหละ
นะ คุณพี่มาจากไหนคุณพี่มาจากไหนเราคุยกันสองคนแล้วจบแล้วจบเลยปล่อยให้ใจจอยเลยนะฮะอ่ะนู่นนะ
ครับผมก็ถ้าผมสลับร่างกับบอสใช่ไหมครับ ก็คงไปเจอ Noeul ครับผมเพราะว่า
อ๋อ
ผมก็อยากจะรู้ว่าเวลาบอสมอง Noeul เนี่ยบอสคิดอะไรอยู่
เอ๊ะ อยากรู้บางทีเราก็อยากรู้เหมือนกันเนาะว่าคิดอะไรอยู่เนาะนะ ขออนุญาตกลับไปคู่ดู
แสงสว่าง ให้เราได้เจอกัน ขอบคุณคนคนนั้นที่ทำให้ฉันได้พบเธอ ขอบคุณทุกเรื่องราวเป็นเหตุที่ในวันนี้ฉันนั้นได้เจอ เธอ สักที ใจเคยนอนแค่แต่เป็นคนที่ไม่เคยต้องแพ้ใคร เธอมาทำเอาใบเดิมไม่เปลี่ยนแปลงไปเป็นคนเดียวที่ทำให้ใจฉันวุ่นวายใจมันชอบดื้อดึงแบบไม่เคยเชื่อฟัง จะกี่คนที่คิดคอยจะห้ามปรามรักนี้ยิ่งห้ามกันใจมันยิ่งลุกลามเจ็บแค่ไหนฉันนั้นก็พร้อมต่อให้กี่ฝนความแรงก็ไม่กลัวเรื่องความรักยังไงก็ ต่อกี่แรงพายุลองซัดมากันให้พอก็เชื่อว่ารักเธอเอาชนะได้อยู่แล้วแต่กติกาคือใจกับใจออกมาเดิมพันจะเสี่ยงยังไงมาลองดูกับใครที่แพ้ก่อนแต่กติกาคือการได้เธอมาเป็นรางวัลให้ทุ่มเทแรงไปชีวิตฉันก็ยอม ไม่ง่ายอย่างที่เธอคิดให้สิ่งที่ลองคิดดูแม่คิดแล้วเส้นตาใกล้ชิดอีกนิดเดี๋ยวมันคงได้ร้องไห้ชิคบ้าชิคบ้าชิคบ้าคำพูดเรื่องกลัวไหมการกระทำจะเป็นคอยพิสูจน์เรื่องหัวใจไม่เป็นเลขหรือว่ารุ่นใหญ่ Oh love is like game ของฝ่าไปทุกเส้นทาง มีเธอเป็นเส้นชัยความรักชนะได้ทุกอย่าง ต่อให้กี่ฝนรุนแรงก็ไม่กลัวเรื่องความรักยังไงก็ลุยต่อกี่แรงพายุลองซัดมากันให้พอก็เชื่อว่ารักจะเอาชนะได้อยู่แล้วต่อให้กี่ฝนรุนแรงก็ไม่กลัวเรื่องความรักยังไงก็ลุยต่อกี่แรงพายุลองซัดมากันให้พอก็เชื่อว่ารักจะเอาชนะได้อยู่แล้วโอ้โอ้ อยู่รอบตัวในเวลาที่เรารักกัน มันรวมตัวอยู่บนชั้นอากาศ คำว่ารักลงลอยบนฟ้า ปลิวว่อนไปเหมือนกระดาษ รักเหมือนบรรยากาศที่ดี ไม่ใช่แค่แววตาที่ดูซึ้งไม่ใช่ความคิดถึงที่เธอย้ำแต่ทุกสิ่งที่ทำเธอชนะฉันทั้งใจ เชื่อแล้วไม่ใช่เพียงแค่นิยายแต่ความจริงวันนี้ฉันได้เจอกับเจ้าชายเธอเปลี่ยนแปลงโลกของฉัน อยากให้เธอได้กอดฉันในคืนนี้ ปล่อยทุกวินาทีล่องลอยผ่านฉันจะสร้างโลกที่มีเพียงเธอ เป็นโลกของเธอกับฉันให้บนดินเปลี่ยนเป็นสวรรค์ ด้วยบรรยากาศรัก รักมันอยู่ข้างเราขอแค่เพียงเราอยู่ข้างกัน ความจริงมันโหดร้ายสักเท่าไหร่ แค่เรากุมมือเดินด้วยกัน ไม่ว่าจะเจอสิ่งไหน รักเท่านั้นที่จะช่วยเรา จะต้องขอบคุณเธอด้วยคำ ไหน จะเป็นยังไงยังไม่รู้ สิ่งที่ฉันเฝ้าดู คือความจริงใจของเธอ อ้อมแขนที่ฉันเฝ้ารอมาเนิ่นนานความรู้สึกลึกๆมันดีใจที่หาเจอ เธอสร้างโลกใหม่ให้ฉัน
พร้อมกันได้ไหม
อยากให้เธอได้กอดฉันในคืนนี้ ปล่อยให้ทุกวินาทีล่องลอยผ่าน ฉันจะสร้างโลกที่มีเพียงเธอ เป็นโลกของเธอกับฉัน ให้บนดินเปลี่ยนเป็นสวรรค์ ด้วยบรรยากาศรัก
เอาทุกคนขอเสียงกรี๊ดหน่อย
ครับผมครับ
เองครับขออนุญาตให้น้องไป touch up ก่อนสวัสดีครับ
ขอบคุณครับขอบคุณมากเลยครับ
ครับผมครับไว้เจอกันฮะ
เจอกันครับ
เจอกันอย่างแน่นอน
ได้
เดี๋ยวพี่จะทำการบ้านไปอย่างเยอะเลย ขอเสียงกรี๊ดให้กับสี่ท่านอีกหนึ่งครั้ง
ขอบคุณครับ
สวัสดีครับผม
ปวดขามากเขาไปที่ไปลงพลเนี่ยเพราะว่าเขาลงพล